ปูพื้นฐานสู่การเป็นผู้ประกอบการภาคธุรกิจในอนาคตได้อย่างมั่นใจกับสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารมอราม ถือเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้การเป็นนักธุรกิจยุคใหม่ ที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ สาขานี้จะเรียนวิชาอะไรกันบ้างนะ ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสาขานี้นะคะ ก็จะเรียนด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วยกิตค่ะ โดยในหลักสูตรนี้นะคะ จะมีความทันสมัยสอดคล้องกับแนวทางในการจัดการสมัยใหม่ เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันค่ะ และในการเรียนนะคะ ถือเป็นโอกาสได้เริ่มการเป็นนักธุรกิจมืออาชีพได้ก่อนใคร โดยสามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีทางธุรกิจนะคะ เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำธุรกิจจริง ผ่านทางอีคอมเมิร์ซเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางธุรกิจอีกด้วยค่ะ สาขาวิชาการจัดการมอรามนะคะ เหมาะกับคนที่นำความรู้จากการศึกษาเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงชีวิตในการทำงานในฐานะนักบริหารขององค์กรทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ต้องการจัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเอง บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ ที่มอรามนะคะ ก็ยังมีสาขาและคณะที่น่าสนใจอีกเพียบเลย หากใครสนใจเรียนรามนะคะ สามารถติดตามกำหนดการรับสมัคร และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บ๊ายบาย